สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ติดใจหลังพบสารชนิดนี้ ต่าย สายธารติดใจหลังพบสารชนิดหนึ่งในร่างแตงโมลั่นเป็นไปไม่ได้เด็ดขาด จากกรณีผลการตรวจร่างกายของแตงโมในตอนแรก มีการพบตัวยาแก้ปวด ยาแก้โรคซึมเศร้าและแอลกอฮอล์จนมีการตั้งข้อสงสัยยาที่พบในร่างแตงโมเป็นชนิดเดียวกันกับไฮโซปอหรือไม่ ทั้งนี้ทางผู้การนิติเวชเคยเผยว่าไม่พบยาเสียสาวในร่างแตงโม แต่มีชื่อกลุ่มยาที่พบในศพแตงโม คือโครนาเซแพมซึ่งพอไปเสิร์ชดูจากเว็บไซต์ต่างประเทศจะเรียกว่ายาเสียสาว ทางด้านต่าย สายธารโพสต์ถึงประเด็นนี้ว่าเมื่อก่อนเราเป็นคนหนึ่งที่เคยทานยานอนหลับหลายปีมาก มีประวัติการรักษา แต่ถ้ารู้ว่าจะไปทำงานจะไปเที่ยวไปกินเลี้ยง ยิ่งถ้าลงเรือไม่มีทางทานยานอนหลับแน่นอน ในกลุ่มผู้ป่วยซึมเศร้าแพนิคไบโพล่าก็มียาที่ช่วยทำให้ผ่อนคลาย คลายวิตกกังวล ช่วยให้นอนหลับ และยาที่ช่วยปรับสารเคมีในสมอง ส่วนยานอนหลับส่วนมากจะให้ทานก่อนนอนนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ